บริเวณแยกทางเข้าวัดป่านานาชาติในทุกๆเช้า จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากสถานีตำรวจภูธรห้วยขยุง มาอำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุชาวต่างชาติ ที่มาบวชมาปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา จนพระทุกรูปกลับเข้าวัดอย่างปลอดภัย ทั้งนี้ได้แนวคิดจากคำกล่าวของอดีตผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งที่ว่า การทำงานเหมือนกับการทำบุญ แล้วเราจะสบายใจที่ได้ทำโดยสถานีตำรวจภูธรห้วยขยุง กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน